ผมก็เลยไปหาถามท่านนะครับว่า ท่านเป็นสอดำจริงๆหรือเปล่า นะครับ พอผมตามหาคน ที่ปล้นบ้านตาผมนะครับ ถ้าใช่ก็จะได้ล่อพระให้หงายท้องไปเลยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ไม่พอใจผมนะผมก็บอกไม่พอใจก็ฟาดกันเลยนะครับ ผมไม่ค่อยเชื่ออยู่แล้วนะครับถ้าบอกว่าพระนี่เหนียวนะครับราคา10-20 ล้านอะไรเนี่ยผมยังจับกำไว้ในกำมืออารัตนาแล้วยังเอาเข็มจิ้ม แขนตัวเองเลยถ้าเข้าผมก็ว่าไม่เหนียว นะครับ เข้าผมก็ว่าไม่เหนียวนะฮะ ตอนนั้นมันก็อย่างนั้นแหละครับมาเนี่ยผมก็ไปจริงๆครับคนก็ว่าผมไปก้าวร้าวกับพระนะครับท่านผู้บัญชาการบอกเลยว่ามึงไปด่าพระไงบอกไม่ได้ด่าผมไป ถามท่านว่าท่านใช่เสือดำจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็แสดงว่าเฮี้ย ก็เอาไว้ไม่ได้นะครับ คือถ้าใครที่เคยเป็นโจรแล้วเป็น เสือเป็นสางเป็นมหาโจรแล้วกลับมากลับตัวกลับใจเนี่ยผมก็เคารพกราบไหว้บูชานะครับแต่ยังมาคุยแอ๊กอาตมาเสือนั่นเสือนี่เหี้ยยังมาใส่ผ้าเหลืองแดกอีก มันก็ไม่สมควรนะครับ มันก็ไม่สมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปบวชมือปืน ไปบวชผมยัง ไว้ชีวิตเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามาคุยแอ๊กว่าอาตมาเกลียดคนขี้คุยว่ะนะครับเกลียดคนขี้คุยนะครับผมว่า ท่านมรณภาพไปแล้วอย่าไปพูดถึงท่านเลยนะครับผมฉะตั้งแต่ยังกำลังรุ่งๆกำลังดังๆเลยนะครับกำลังดังๆเลยนะครับน่าจะปี48 48 49ประมาณนั้นจำปีไม่ได้นะครับ ใช่ถ้าอย่างหลวงพี่เติ้ลอย่างเงี้ยนะครับเป็นมหาโจรเป็นมือปืนมา ติดคุกติดตารางมาท่านก็ไปบวชอยู่ใน บวรพุทธศาสนาผมก็กราบไหว้บูชาได้นะครับมา แต่ถ้ามาคุยโม้คุยอวดความชั่วในอดีตอย่างนี้มันก็ ไม่ได้นะครับผมก็ ไปฉะเลยนะครับไปฉะเลยนะครับ ไปฉะเลยนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ เก็บเนื้อเก็บตัว คือถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงนะ เอาขันน้ำมนต์วางแล้วปลุกเสกแล้วมันก็เฉาะออกมานอกขันโดยมือไม่ได้ไปจับเนี่ยผมก็เชื่อนะ ผมเชื่อนะครับเชื่อ นะครับเอาวางเขาไว้อย่างเงี้ยเหมือนกับประทานโทษนะ เอาหลวงพ่อยิดนะฮะสมัยผมปี 2534 ผมเป็นสารวัตรที่ ตำบลสามกระต่ายอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบ มันใกล้กับตำบลดอนเยหนู วัดหนองจอกของหลวงพ่อยิดนะฮะ หลวงพ่อยิดดังมากปลัดขิกหลวงพ่อยิดดังมากนะครับผมก็ ไม่ได้เคารพศรัทธาอะไรนะผมไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อ มีอยู่วันหนึ่งหลวงพ่อยูนพระครูยูนผมเนี่ยนะครับไป ได้ข่าวเรื่องปลัดขิกดังอะไรดังนะครับอยากจะไปเรียนวิชาปลัดขิกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับผมก็พาไปกราบนะครับมา เวลาวัดหนองจอก หลวงพ่อวัดหลวงพ่อยิดนี่มีงานนะ ชาวบ้านแถวนั้นไม่ค่อยไปเที่ยวหรอกครับ แต่ปรากฏว่าทหารอากาศเนี่ย ศรัทธามากนะครับ ทหารอากาศเนี่ย ศรัทธามาก ผมก็ถามพวกกองบิน 53ถามว่าทำไมไปศรัทธาหลวงพ่อยิดนะครับมีลูกมีเมียมาแล้วนะครับ แล้ว มาบวชนะฮะแล้วมาทำปลัดขิกขายอะไรเงี้ย เขาบอกว่า เครื่องบิน F5E เครื่องบินรบอ่ะเหมือน F16 อ่ะ เครื่องบิน F5E บินมาเนี่ยบินผ่านวัดหลวงพ่อยิดนะครับมีปลัดขิกบินคู่มาเลยผมก็ไม่เชื่อละครับ บอกปลัดขิกบินคู่มาเลยเครื่องบินเร็วจะตายเครื่องบินรบอ่ะ ฟืดปลัดขิกบินคู่เลยแล้วเขาก็ เลยมากราบมาไหว้กันผู้บัญชาการทหารอากาศยังไปทอดกฐินที่วัดหลวงพ่อยิดเลยนะครับ หลวงพ่อยิดท่านใจดีนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสไม่อาบน้ำหลวงพ่อยิดไม่สรงน้ำนะครับปีหนึ่งนะฮะ ปีหนึ่งหลวงพ่อยิดก็จะให้ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเอาแปรงทองเหลืองมาขัดตัวโอ้โห ขัดตัวครับขัดตัวขัดตัวเนี่ยนะครับ ที่จริงน่าจะ เลือดออกอะไรนะครับ ท่านก็แต่ตัวท่านไม่เหม็นนะผมก็ไปกราบผมก็บอกหลวงพ่อ เขาว่าปลัดขิกหลวงพ่อเนี่ยดีจริงหรือเปล่า หลวงพ่อบอกมันก็พูดกันไปท่านไม่คุยโม้นะหลวงพ่อยิดอ่ะ ผมบอกหลวงพ่อปลุกเสกให้ผมดูหน่อยสิ ให้มันกระดิกได้นะขึ้นได้นะ ผมก็ไม่เชื่อครับ หลวงพ่อเอามาอย่างเงี้ยมาแล้วก็เป่าพ่วง ประหลัดขิกในมือหลวงพ่อยิดเนี่ยกระดกตั้งเลยปุ๊บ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 ตั้งเลย ผมก็เอ๊ะไอ้ห่าผมก็ก้มดูข้างล่างถ้ามือขยับปุ๊บมันก็จะต้องทำเป็นดิ้นหล่นลงไปอย่างนั้นผมไม่เชื่อนะครับ ถ้าเกิดเอามาภาวนาแล้วก็ทำขยับข้างล่างหน่อยเนี่ยขยับนิ้วหน่อยขยับมือหน่อยกิ้งอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อแต่นี่กระดกตั้ง และไม้เนี่ยมันกระดกตั้งมันลำบากไง ผมก็ดูเอ๊ะมันกระดกได้ยังไง นะครับ ผมก็เลยบอกหลวงพ่อครับ หลวงพ่อใส่ไปในบาตรหน่อยได้ไหม นะครับใส่ไปในบาตรหน่อย พอใส่ไปในบาตรแล้วก็หลวงพ่อปลุกเสกให้มันกระดกได้ไหมวิ่งได้ไหม ผมก็ดูนะครับพอเข้าไปอยู่ในบาตรแล้วเนี่ยมันกระดกได้ดิ้นได้ประหลัดขิกดิ้นได้ตัวไหนดิ้นผมก็เก็บตัวไหนดิ้นผมก็เก็บนะครับขอฟรีครับปกติเช่าจากวัดนี่หนึ่งใบแดงนะผมขอฟรีนะครับมา แล้วผมก็ไปแจกนะครับแต่นี้มันก็เคยมันมี ผมจะดูว่าประหลัดขิกหลวงพ่อยิดเหนียวไหมไม่เหนียวครับไม่เหนียว แต่ดีทางค้าขายนะครับเอาไปตั้งไว้ในร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ค้าขายดีบางคนได้ไปก็ไปค้าขายไม่ดีไปต่อว่าหลวงพ่อว่าหลวงพ่อ ประหลัดขิกหลวงพ่อนี่เอาไปก็ค้าขายไม่ดีหลวงพ่อบอกมันปลอมนะสิ คือพวกลูกศิษย์วัดพวกใกล้ๆวัดนะเขาไปเอาไม้กระปังหามาครับมาทำประหลัดขิกหลวงพ่อยิดครับ และแม่งเขียนยันหลวงพ่อยิดปลอมครับ แล้วก็เอาไปหลอกชาวบ้านให้เช่าบูชานะครับ แต่ถ้าของหลวงพ่อเองอะ ท่านมั่นใจว่าถ้าเอาไปแล้วค้าขายดีนะครับมานี่ก็เล่ายาวมาเลยกลายไปถึงหลวงพ่อยิดนะฮะ คือผมนี่จะเป็นคนที่ชอบจับผิดจับพิรุษนะครับจับผิดจับพิรุษนะครับมา มันเป็นนิสัยหรือสันดานเราก็ไม่รู้นะครับมาตั้งแต่เล็กแล้วนะครับพ่อแม่ก็แบบสอนมาดีนะครับ เห็นอาจารย์สักเขาสักกันอะไรกันเหนียวเอามีดเถือไม่เข้าฟันไม่เข้าผมเอาไม้ตาลปัตรตีหัวแตกเลยนะครับ เขาหาว่าผมเด็กพิเรนนะครับ ไปตีครูสักเขาไม่ใช่ฮะ ไอเรายังเป็นเด็กอยู่ นะครับเราก็ เชื่อไปแบบนั้นนะครับแล้วก็ มันมีอยู่ครั้งเวลานั่นเขาเอาขวาน เนี่ย เวลาสักเสร็จก็เอาขวาน ฟันหลังเลยปักเลยอย่างนี้นะครับแต่เขาเถือให้ดูก่อนนะครับมันเอาคมไว้หน่อยเดียวมันเอาคมไว้ด้านล่างครับเวลาเถืออะไรก็เข้าฟืดเข้านะครับ แล้วมันมา นั่นไม้มันก็เข้าพอมันเหลือคมอยู่ข้างล่างแต่เวลามันฟันมันเอา อีกด้านลงอ่ะมันไม่เอาตรงตูดลงอ่ะผมบอก หมอผมลองได้บ้างไหมผมจะได้เอาอีตรงคมเถือดูว่ามันจะเข้าเขาก็ไม่ให้ผมลองครับมาเนี่ยนะฮะ ถ้ามันอยู่ยงคงกระพันจริงผมก็เชื่อนะครับ นะฮะมันก็คงมีจริงบ้างนะฮะ พวกรอยสักอย่างนี้นะครับแต่ว่าไอ้พวกหมอหลอกมันมีไงนะครับพวกหมอหลอกมันมี คือผมถ้า ไม่ชัวร์นี่ก็จะไม่กราบไหว้บูชานะฮะมา แล้วเวลาจะเอามีดลองนี่ก็จะเป็นมีดเหน็บ มีดเหน็บเนี่ยเขาจะเหลือคมไว้ตรงโค้งๆหน่อยแต่อีตรงเนี้ยมันลบคมหมดแล้วก็ไปฟัน คนก็เสียวไม่กล้าดูนะครับแต่ผมจะดูว่ามึงจะเข้าไหมนะครับ บางทีเราก็ดึงมีดเราไปผมขอลองหน่อยก็ไม่เห็นมีใครให้ผมลองนะครับ เอามีดอันเนี้ยมีดอันเนี้ยอันเดียวเนี่ยไม่ต้องมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันแล้วครับเอามีดอันเนี้ยเนี่ยยังไม่กล้าให้ผมลองเลยนะครับ แต่ถามว่ารอยสักนี่มันเหนียวจริงไหมอะไรไหมเนี่ยเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเคยเจอที่คนที่มีรอยสักแล้วเผาไม่ไหม้ เผาไม่ไหม้นะฮะเผาไม่ไหม้